ไม่ไหว
ลงไป
นี่
ยอ
สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเช้านะเราก็อยู่ที่บ่อเลี้ยงปูนิ่มเหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เลี้ยงแล้วนะ มันก็เป็นบ่อเก่านะ วันนี้เรามาตีเหยื่อปลอมกันนะ ในนี้มีปลาน้ำดอกไม้เยอะนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูนะว่าวันนี้จะได้ตัวไหมฮะ จาก EP ที่แล้วนะที่เรา ทอดแหกลางคืนนะ วันนี้เราก็มาต่อที่ EP ที่2นะครับ ตีเหยื่อปลอมนะเนี่ยเราก็ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลายางนะเนี่ย เหยื่อยางจะตีปลาเขาบอกว่าปลาน้ำดอกไม้เยอะนะไปดูนะว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับ ไปครับ
นี่โดดแอบแบบว่านี่ โอ้ เออ ตายเลยครับ นั่นแหละบอกผมตึกมาเลย
ตัวเล็ก
นี่ป่าดินนัดเลย
ปลาไม่ได้คืน ปลาได้วะไม่ใช่น้ำดอกไม้นะ เนี่ย มาแล้วหนึ่งตัวนะกับเหยื่อ ไมโครจิกนะ ครับเนี่ยไซส์สวยครับไซส์สวยครับมา ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะบอกด้วยนะรู้ว่าเป็นปลาน้ำดอกไม้นะแต่มันตัวแบนนะ ไซส์สวยไซส์สวย
แต่ปลานิลเยอะวะนี่
โอ้
ลัก
เออ ยัง เอ้าเลยอันนี้มือไม้อ่อนวะ วิวไม่ได้นอนซะ เอ้ยยังได้ยังได้ยังได้ ใส่เสื้อใส่เสื้อ แม่ไปอยู่นอกไป นะครับนี่เราก็บอกเลยว่าเราใช้อวนแทนนะครับเราก็ใช้เบ็ดไม่ผ่าน นะครับนี่ครับ ปลานิลที่เรารวม ปลานิลฝูงนี้ฝูงใหญ่นะ ฝูงนี้ฝูงใหญ่เลยวะเบ้อ ตอนนี้ทีมงานก็ลงไป ล้มอวนปลานิลนะเดี๋ยวเราก็ลงไปเก็บนะ ไปดูดีกว่านะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าปลานิลเยอะนะ เรียงกาลงเลยเนี่ยลงมาเลย
ลงดีๆตา น้ำมันตื้น <laughs> น้ำมันตื้น
เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน
โอ้สามชั้นไม่ลึก
สามชั้นไม่ลึกละ ลงไปนู่นจะกับเอ๊มาแล้วนะ มันม้วนแล้วไหมเนี่ย เออระวังน้ำข้นเลยกันปล่อยเบาๆ ระวังน้ำมันยิงข้น
โอ้เสียยาไปนี่ครับจำ
แกะยะเยอะ
หมดก้นไหม มาโอ้โหเนี่ยมาดูได้โอ้โห นะครับเนี่ย
หมดเดียวเดี๋ยว
บอลตกเบ็ดไม่ได้ผลนะเราบอกเลยใช้
ตรงนี้ที่พวกเรียน
อวนแทนนะ เออ ดอกนี้เท่าไรอวนนั้น20 ตัวได้ไหมวะ
โอ้10 โลได้
โอ้โห ใช้เบ็ดไม่ได้ผลนะ
ก้าวอะไรกันที่เป็นป้องไหม
ไหนดู ตัวเยอะเลยนะ ตัวเยอะตัวนี้โอ้โห กี่ตัวมันนี่ ยกดิยกดิ ตัวนั้นตัวเดียว
ไม่มา ไม่มีเลย ไปนู่นยังไม่
โอ้โห
ยังไม่ต้องเรียกเก็บเลยยัง
นี่แค่ลงทีเดียว เอาไปซ่องพอคาก่อนกลางก่อน
ส่งไม่ได้เดี๋ยวต้องขึ้นดิ
ไม่ผ่าขึ้นทีรถเลยเนี่ย
ส่งหัวขาคนกลางส่งหัวขันก็เบลาไป
ฮะ
เดี๋ยวยกไม่รถ
ถามไปเปียดีเบลา พอไปที่พอเมื่อนี้เราไงนี้
ตับชกวันนี้แบะจานี่มานะแค่ขึ้นนี่เลยเดียว
เอาไปที่รถก่อนก็ได้ ยกไปใส่เทใส่ลังน้ำแข็งเลยก็ได้เอาน้ำในโอ้เลยก่อน
มาต้องมาน้ำ
นี่ก่อนก็ได้ ตั้งใจเลย
อันนี้ก็เป็น อื้อหือ
ตัวนี้
ตีแรง
ตัวนี้6 ขีด อ๋อตัวนี้6 ขีดตัวนี้
ฮะ
6 ขีด ตรงมาตรงมา ตัวนี้ใช้ประมาณ6 ขีดครับ
โอ้ดอกจะโต อือหือบันนี้
อันนี้ นี่พันนี้เผือนเชื้อว่าป่าพงนี่มันนี้มั้ง ถ้าท้ายนะ
อะไรเกิดอะไร
อะไรไกลๆเหมือนว่าป่าพงนี่ ใหญ่เห็นด้วย
นี่ก็เป็นบริเวณที่ เลี้ยงปูนิ่มนะมาก่อนนะตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ที่เราไปตรงนี้ครับ
ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะ นับปลานิลสักเท่าไหร่นะ
เอาไม่เยอะก็เอาสัก50 โลครับ
รถนี้ต้องขึ้นก่อน เดี๋ยวยกไม่ไหว
คาดเดี๋ยวถ่ายรู้
พอยกขึ้นดู ละถึงขูดลงแล้วรามเลยนี่
โอ้คาดเวลาเลยไปกล้องไปก่อนว่ายกดึงจนลงรวบถ่ายกันนู่นนั่นนะ
เดียว ดูถ่ายกัน
เดี๋ยวสุดท้าย โอ้โห เจ็ดดวง
เดี๋ยวมาดูเร็ว
เสียใจไปดิ
ลอมเดียวเก่งนี่
โอ้
ลอมเดียวเก่งนี่ ปลานิลเยอะ นี่ลอมเดียวนี่
นี่ที่คือว่าลมจะบอกเอาอีกเดียวนี่นะ
นี่ตัวใหญ่มาก
เอาทุ่งมาไอ้นี่มาแล้ว
นี่ครับ กิโลได้มั้ย
นัก
20ได้มั้ง
ดูยิบดู
โอ้โหดู
เอาตั้งแต่เก่งเลยทีนั้น
มันตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เทสเลยเหรอ
สะใจเดี๋ยว
ไม่ต้องตอกเดียว
ไม่ต้องตกอยู่
นี่ตรงนี้เดียวนี่ตรงนี้
เสร็จแล้วถูกป่ะ หมดแล้วไปขึ้นมาครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยภารกิจวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะปลาเราจะ ได้กันเท่าไหร่นะ
ยังไม่ไป ไปแล้ว
ตัดเลย
ปลา
ป่าใต้
ไปเยอะปลาใต้
ไม่ได้
เออ
ได้ทำคลิปล็อก
เอา
เดี๋ยวรถไปเอาของก่อน
ช่วยรถให้ปุ๊บดิ
เดี๋ยว
ของ
ก่อนดีกว่า
โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะภารกิจเราวันนี้นะครับ ได้เยอะอยู่นะ แข่งไปแล้ว
ไม่ใช่นะ ใช่ไหม ไม่เดี๋ยวเราดิ แต่ถ้า เอาไว้ในนี้
โอ้ยยัง
เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายนะครับที่บ้านนะครับ เหนื่อยแต่สนุกนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาย่างปลานิลที่เราได้ดีกว่านะครับนี่ไซส์สวยๆนะ ย่างเกลือว่ามีเกลือไหม อ่ะนะเดี๋ยวเราจะย่างกับทอดกันนะ สำหรับมื้อนี้นะ มือปลานิลปลาหมอเทศ มีไข่ไหม สมบูรณ์นะแต่ว่า
เคย
มัน
แต่บอกแล้วว่าให้
เรื่องเกี่ยวกับตีร้านต้องเป็นอยู่แก ลาบันไดโน่นอยู่แล้วนะ
กองขวดตกก็วะ
มาดูชิ้นเนื้อนะ มันย่างด้วยเกลือมันไม่ติดนั่งนะ มันไม่ติดนั่งติดเราเลย
ติดกับเกลือมั้ย
อร่อย
ถึงเนื้อมันจะหนีติดเค็มน้อย
เขาบอกว่ามึงพอได้
พอได้
พอลงลบลั่งมึงเอากันล้าวมาเลย
อร่อยแล้ว
ข่อยเป็นเจ้าของทางกันล้าวกู คือนั่นยังไม่เต็มทุกสินะ นั่นถ้าผ่านรถไปสองคันเรียบร้อยเลยขึ้นมาก็บ้าง คนหมดเลย